วันนี้มาซ่อมโซนิกกันครับ หลังว่างจากทำซีวิกเสร็จเมื่อวาน วันนี้หลังจากสิ้นเนื้อประดาตัวจากการแทงบาคาร่าครับ ผมก็เลยออกมา นอกห้องครับ เพื่อผ่อนคลาย มาดูพี่ชายซ่อมโซนิกนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
ช่อง YouTube เนี่ย
โซนิกพศ อะไรไม่รู้ จำไม่ได้นะครับ ช่างมันเถอะครับ แต่งมาเหยียบแสนเหมือนกันครับคันนี้ คาบูอะไรพี่ยาเนี่ย
N โปร
N Pro ครับ
บูรถไถ
รถคันนี้เอาชนิดที่ว่า M slash คันนั้นตามไม่ทัน โอเคครับ